สนับสนุนโดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต
เจเล่ซูเปอร์ไลท์สดชื่นอยู่ท้อง
สวัสดีค่ะ ตัวเลข สามสิบ นะคะ ถ้าเป็นอายุคนก็ถือว่าได้ลงหลักปักฐานอย่างมั่นคงแล้วนะคะ แต่สำหรับวงดนตรีวงหนึ่งที่เดินทางมาบนถนนสายดนตรียาวนานถึง สามสิบ ปี และสร้างงานมาอย่างต่อเนื่องไม่ธรรมดาแน่ค่ะ แล้วตอนนี้ดิฉันก็จะมาคุยถึงวงคาราบาวค่ะ ที่มีเอ่อเส้นทางดนตรีที่ยาวนานมาตลอดนะคะ แล้วก็จะมีงานใหญ่คือรอบ สามสิบ ปีวันในปีหน้านะคะ นอกจากมีคอนเสิร์ต World Tour แล้วยังมีการใช้เทคโนโลยีมาร่วมในคอนเสิร์ตด้วยค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะคุยช่วงถัดไป แต่ในช่วงนี้นะคะ เราจะขอย้อนคุยถึงตำนานของวงนี้กันค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งผู้ก่อตั้งและสมาชิกวงนะคะเอ่อนั่งอยู่กับดิฉันด้วยแล้วค่ะ คุณเทียรี่เมฆวัฒนา คุณยืนยนอภากลและคุณเล็กปรีชาชนะภัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าถ้าได้นั่งใกล้ๆนี้จะรู้สึกว่าหน้ายังใสอยู่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ทำไมรักษาสภาพร่างกายแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้คะ
ก็
ออกกำลัง
ออกกำลังครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็อาหาร
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วก็อายุเพิ่งเพิ่งแค่สามสิบไง
โอ้จริงเหรอ
ก็บอกแล้ว
<laughs> ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าดิฉันเนี่ยเติบโตมากับคาราบาวตอนนั้นตอนสมัยวัยรุ่น ตอนนี้ดิฉันอายุมากขึ้นแล้ว ทั้งทั้งอายุแล้วก็รูปร่างก็ล้ำหน้าพวกพี่ๆเขาไปแล้วค่ะ
ผมออกกำลังผมวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก็จะไปวิ่งสี่ห้ากิโล
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมแล้วพี่เล็กแล้วคะพี่เล็กเป็นพระเอกด้วย
ก็ ทานบะหมี่สำเร็จรูปเยอะๆ จะได้
<laughs> ทานอะไรนะคะ
ไม่ บะหมี่สำเร็จรูป
มาม่านี่เองนะคะ
เพื่อที่จะ เป็นอมตะ
อ๋อ
<laughs> ลูกชายชอบพูดอย่างนี้
อ๋อค่ะ
บอกเดี๋ยวนี้คน คนเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วเพราะว่าเรา
ค่ะ
ได้ทำ
สตาร์ฟไปแล้ว
เหมือนกับสตาฟแล้ว
อ๋อค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการทักทายกันนะคะ
ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ
พี่แอดคะย้อนเล่าสักนิดนึงนะคะตอนที่พี่แอดตั้งวงคาราบาวใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยปักธงเลยหรือเปล่าคะว่าจะเป็นเพลงเพื่อชีวิตอะค่ะ
ปักธงครับ
ค่ะ
ปักธงแต่ว่าตอนตอนที่ได้ชื่อเนี้ยตอนนั้นมันเป็นวงนักเรียนน่ะไปเล่นในโรงเรียนนะ
อืม ค่ะ
เล่นกันประกวดกันในโรงเรียน
อืม
ในมหาลัยมาปั้วเนี่ยแต่พอกลับมาก็ยังชอบ
ค่ะ
ชอบชื่อวงนี้เพราะว่าเรามีรุ่นพี่อยู่แล้วคือพี่หงาคาราวานนะ
ค่ะ อืม
พอเราเป็นคาราบาวแล้วมันมีความหมายด้วยเพราะว่า คาราบาวเนี่ยเป็นภาษาตากาล็อก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็คือควาย
อืม
มันเหมือนกับผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย แล้วเราก็ชอบ มีความคิดแบบเนี้ย
อืม
อยากจะเป็นปากเสียงของคนระดับระดับล่าง
ค่ะ
ก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอด
พี่แอดให้สัมภาษณ์บ่อยครั้งว่าคนระดับล่างหรือคนใช้แรงงานก็คือคนที่สร้างโลกนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
กรรมกรชาวนา
ค่ะ
ครับแล้วก็คนจนทั้งหลายเนี่ย
อืมค่ะ ตอนที่เริ่มแบบอยู่ในถนนสายดนตรีใหม่ๆนะคะเริ่มจากพี่เขียวกีรตินะคะที่ว่าเริ่มก่อตั้งกันมา
ครับ
แล้วก็ค่อยๆเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น
ครับ
ตอนนั้นคนก็ยังงงอยู่นะเอ๊ะวงก๊อปปี้วงคาราวานหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ตอนนั้น
ก็ก็ชื่อชื่อมันคล้ายอยู่แล้ว
คล้ายกันใช่ไหมคะอืมแล้วมาพิสูจน์ตัวเองจากอัลบั้มมอนิพกหรือเปล่าคะ
พอหลังจากลุงขี้เมาออกมาก็
อืม
พี่เล็กก็เข้ามานะครับเป็นชุด
ค่ะพี่เล็กก็ไปอยู่กับเพรสิเดนต์ก่อนใช่ไหมคะ
พี่เล็กเขาเป็นนักดนตรีอาชีพ
อ๋อค่ะ
เหมือนเทลลี่เนี่ยก็เป็นนักดนตรีอาชีพ
ค่ะ อืม
แต่ผมเป็นเป็นพวกนักศึกษา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เล่นดนตรี เล่นดนตรีแบบแค่โฟกซองเป็นรายได้เสริม
อืม
แต่พอมาคาราบาวมาได้พวกพี่เล็กพี่ลี่ซึ่งเป็นนักดนตรีอาชีพเนี่ยมันทำให้
ค่ะ
เพลงของคาราบาวก็เริ่มเปลี่ยน
อืม
มาเป็นรูปแบบที่มีมีความเป็นเป็นเป็นสากลมากขึ้น
ค่ะ อืม
จากการเป็นเป็นแค่โฟก
ค่ะ
ก็เริ่มมาเป็นป๊อปเป็นร็อกเป็นเป็นอะไรเป็นเฮฟวี่ไปเลย
อืมค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ พอเวลามา
อืม
มาร่วมกันทำงานสร้างเพลง
ค่ะ
สร้างเพลง มันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากวงวงของนักศึกษาในสมัยนั้นซึ่งเป็นวง
อืม
วงเพื่อชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วงคาราบาว
อืม
ใช้เครื่องดนตรีสากล
ค่ะ
ในการ present ออกมา
อืม
มันก็เลยทำให้เอ๊ะ วงเพื่อชีวิตไม่จำเป็นจะต้องมีแค่กีตาร์โปร่งเมาส์ออร์แกนหรือว่าซึงหรือพิณหรือหรือ
อืมอืม ไม่ใช่ดนตรีพื้นเมืองค่ะ
หรือแคนอะไรเงี้ย แต่มันสามารถที่จะเป็น band ได้
อืม
มีกลองมีเบสมีคีย์บอร์ดมีกีตาร์ประสานกัน
ค่ะ อืม
มีการคิดลูกกีตาร์ที่มันเท่ๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับร้องหนักๆแต่งเพลงแบบ
อืม
ไม่ใช่พูดถึงแต่เรื่องชวนกันไปจับปืนโค่นล้ม
หรือเข้าป่าอย่างเดียวอ่าค่ะ
อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดถึงเรื่องของชีวิตลูกจะเลี้ยงลูกยังไง
อ่าอ่า
นะครับพูดถึงชาวนา พูดถึงคนที่
อืม
อดีตเคยเป็นชาวนาแต่
ค่ะ
เข้ามาหากินในเมืองแล้วพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคชีวิต
อืม
จนในที่สุด ต้องเป็นขี้เมานอนตายใต้สะพานลอย
อืม
ลูกชายมาตามหาอีก
ค่ะ อืม
มาตามหาคาราบาวให้กำลังใจให้ลูกชายข้ามไปให้ได้
ค่ะ
เพลงเพื่อชีวิตแตก แตกหน่อออกไปจาก
อืม
เพลงที่แบบ แบบ ต่อต้านรัฐบาลอย่างเดียวกลายเป็นการเสริมให้กำลังใจ
ค่ะ อืมเชิงสังคม
ให้กับ ให้กับคนทั่วไปได้ฟังแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจในในชีวิต
อืม ค่ะ
คนล่าฝันไปล่าฝันกันเถอะเกิดมาทั้งทีเหมือนกันมีชีวิตเท่ากันถ้าเราจะอยู่แบบสังกตายเราก็จะไม่มีอะไรอยู่ในมือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตาของฉันมันมืดมิด ชีวิตฉันยังไม่อยู่ แม้ความรักยังเคยมีมันคง จะตามไปไม่หวนกลับคืนมา ออกจะไปบนทางที่หิวโซ มีทุกคืนทุกวันเวลา เศษเงินเศษทานที่ผ่านมา ยังเมตตายังมา ต้องครั้งคราว
สำหรับพี่เทียรี่นะคะวางไว้เลยไหมคะว่าให้ร้องเพลงนางงามตู้กระจกแม่สายต้องเสียง เศร้าๆแหบๆแล้วก็เหมือนได้อารมณ์อะค่ะ
คง คงจะเป็นเรื่องของความถนัดมากกว่าผมคงจะถนัดร้องเพลงช้าด้วยครับ
อืม ค่ะ ก็เลยแล้วมีการวางตัวกันไหมคะอย่างเงี้ย
ก็
ก็นิดหน่อย
<laughs> เป็นแนวถนัด
แต่พี่เล็กเนี่ย
พี่เล็กนี่พระเอกเราก็เป็นแนวแนวเด็กด้วยแล้วครอบครัวด้วยเสียดสี
เด็ก น้องเด็ก
ชีวิตในครอบครัว
เคยดูหนังผมเหรอ
เฮ้ย <laughs> ต้องบอกเดี๋ยวเราบอกเกิดทันแล้วแก่ใช่ไหม <laughs> ค่ะแล้วมีช่วงหนึ่งวงคาราบาวก็ไม่ได้อยู่อย่างนี้มาตลอดนะคะมีการออกไปทำเป็นศิลปินเดี่ยวไปเล่นหนังไปเล่นละครอย่างเงี้ยค่ะ มันความรู้สึกของคนก่อตั้งนี่ ขาดหายไปไหมคะรู้สึกแหว่งวิ่นไปบ้างไหมคะ
มันเป็นธรรมดา
ค่ะ
แบบมันเป็นธรรมดาของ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 มนุษย์อะนะเวลาทำงานอยู่ด้วยกันบางทีมันก็เบื่อ
ค่ะ พี่เบื่อพี่แอดแล้วเหรอ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันบางทีมัน เบื่อที่เราทำทำกันอยู่เฮ้ยออกไปทำอะไรกันบ้าง
อืมค่ะ
แล้วค่อยค่อยค่อยกลับมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเป็นช่วงแบบนั้นนะความรู้สึกที่มัน
อืม
อยากจะเห็นอะไรใหม่ๆอยากจะอะไรต่างคนก็ต่างไปไป
อืม
แล้วเราก็กลับมา
อืมค่ะเมื่อกี้พูดถึงเพื่อชีวิตเอ่อตอนนี้มันอาจจะดูว่าล้มหายตายจากไปเยอะ เบอร์สองหรือเบอร์แถวหลังจากพี่แอดเนี่ยถ้าไม่นับปูเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย ตรงนี้เนี่ย เอ่อเป็นภาระหน้าที่พี่หรือเปล่าว่าการสืบทอดรุ่นไปสู่คนอื่นๆน่ะมันจะต้องเกิดตามมาค่ะ
อยากให้พี่เล็กตอบเพราะว่า ปูนี่เขาเหมือนน้องรักพี่เล็กเลย
ค่ะ
คือ วงเพื่อชีวิตเนี่ย เท่าที่ผมผมมองอะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องโตด้วยตัวเอง
อืม
จริงๆต้องเกินด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์เขาก็เกินเกินเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือด้วยยืนด้วยขาตัวเอง
อืม ค่ะ
มัน มันเป็นการจัดฉากไม่ได้เหมือนเหมือนอย่างที่พี่แอดไปเรียนฟิลิปปินส์แล้วก็ทำอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ ถ้าถามว่าทำไมคาราบาวชื่อไปเหมือนคาราวานอะไรเงี้ยอย่างที่ปัญหาเก่าๆอย่างเงี้ยนะที่ถามขึ้นมาเนี่ยก็
อืม
คาราบาวแปลว่าควาย
อืม
ใช่ไหมมันจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ
ค่ะ
ชื่อมันแค่คล้ายกันเฉยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่แอดเนี่ยเขาก็โตในการเมืองเขาเองส่วนผมนี่เป็นนักดนตรีอาชีพ
อืม
แล้วก็มารวมกันมาเล่นกัน โดยความเป็นนักดนตรีอาชีพของผมคุณเทลลี่โดยการเป็นนักเขียนนักคิดของเขาเนี่ยหลายอย่างที่มันมาสอดคล้องไอ้เฟืองจักรที่มันโดยโดยบุกขบกันแล้วก็มันก็พากันวิ่งกันไปได้เนี่ย
อืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ยในส่วนเนี่ยยากที่จะอธิบายว่า วันหนึ่งจะมีเฟืองจักรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
มันมันยากที่จะอธิบาย
ค่ะ
แล้วก็เราเองก็ไม่ได้กำหนดโลกนี้ไม่ใช่เหรอ มนุษย์อ่ะหวังอย่างเดียวคือว่าความมั่นคง ความอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ถามจริงๆเนี่ยสมมติคนเป็นโรคเอดส์อะยกตัวอย่างนี้ดีกว่า
อืม
คนเป็นโรคเอดส์เนี่ยแน่นอนเขาต้องรู้วันตายแน่นอนเขารู้ว่าเป็นโรคนี้มันต้องตาย
ค่ะ
ส่วนคนไม่เป็นโรคเอดส์ไม่เป็นอะไรเนี่ยสุขภาพดี เราไม่รู้ว่าวันตายเราเป็นเมื่อไหร่เราก็มีความสุขได้จริงไหม
ค่ะ
แล้วมีความสุขได้เราก็วาดฝันของเราไปเรื่อย แต่จริงๆแล้วคนที่ไม่เป็นโรคเอดส์อาจตายก่อนคนเป็นโรคเอดส์ก็ได้
อืม
รถชน
อืมอ๋อ
จริงว่า
โดนเมียยิง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในเราอยู่ในอยู่ในเขาเรียกอะไรวังวนวัฏจักรที่เหมือนกันในนี้ในระดับหนึ่งผมไม่อยากจะว่าคาราบาวจะไปกำหนดชีวิตใครได้
อย่าเครียด <laughs> อย่ายิงอีก ค่ะ อืม
ในวัยที่ผมผ่านโลกมา ถือว่าพอสมควรนะนะ
อืม
ผมอยากทำให้ทุกคนมีความสุขมากกว่าที่จะ ไปสั่งสอนคน
อืม
ผมอยาก เล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรมั่งกับชีวิต แน่นอนผมไม่สอนใคร
อืม
แล้วก็ไม่อยากมีลูกศิษย์ด้วย
ค่ะ
สอนคนไม่เป็น
อืม
แล้วแล้วไอ้ดนตรีในแนวเนี้ยเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ดีๆไปหยิบเขามาแล้วมาปั้นแล้วก็สร้างสร้างเป็นวงขึ้นมาให้ให้เป็นเพื่อชีวิตเนี่ย
ค่ะ อืม
เพื่อครับความว่าเพื่อชีวิตมันไม่มีหรอกในสารบบของ ฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียก protest song เพลงต่อต้านอ่ะเพลงต่อต้านที่แบบ
อืม ค่ะ
ต่อต้านสังคมต่อต้านสงครามต่อต้านอะไรพวกนี้
ค่ะ
แต่บ้านเราเนี่ยมันดันมีคำว่าเพื่อชีวิต <laughs> ขึ้นมามันก็เลยกลายว่าแล้วก็มีเพื่อชีวิตแล้วกลายเป็นแฟชั่นมีผับเพื่อชีวิตมีนักมีนักดนตรีเพื่อชีวิตที่ต้องแต่งตัวอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อา แต่งชุดเพื่อชีวิตเออ
แต่จริงๆก็ดีนะ
มันก็เลย
เหมือนกัน
เป็น character ฮะ
เนี่ยจริงๆแล้วเป็น
ถ้าเราไม่ปฏิเสธอะไรก็มันก็มันดี
ถ้าจริงๆนะ แฟชั่นแบบเพื่อชีวิตในบ้านเราเนี่ย
อืม
ในคนระดับรูทเนี่ยระดับรากหญ้าเนี่ยดังกว่าหลุยส์วีตองเยอะเลยจะบอกให้
<laughs> ก็คนใส่เยอะกว่านะ
และสามารถที่จะทำเงินได้มหาศาลปีปีหนึ่งเนี่ยมีผับเพื่อชีวิตเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ใช่เพื่อชีวิตเลย เข้าไปก็เมาอย่างเดียวแล้วก็เปิดอะไรก็ไม่รู้ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้แต่เขาก็บอกนี่ผับเพื่อชีวิต
เออ ค่ะ
มันมันกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
อืม
เพื่อชีวิตเพราะฉะนั้นจะมาถามว่า แบบแล้วใครจะมาสืบทอดต่อเจตนารมณ์ของพวกเราเพื่อชีวิต เราไม่ได้หวังเรื่องอย่างนั้นนะ
ไม่ได้คิดเลยใช่ไหม
เราเราคิดว่าเราเองเราก็ไม่ได้สืบทอด
อืม
ของใครมา
อืม
เราคิดของเราเองเราเป็นของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่คิดว่าในสังคมต่อไปเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ถ้ามันเจอไม้เรียวหนักๆมันก็ต้องลุกขึ้นมา
อืมพูดถึงเรื่อง
มาต่อสู้เอง
ตัวชีวิตตัวเองค่ะ
ครับ แต่ถ้าถามผมว่าจะจะปั้นใครหรือว่าจะมีใครต่อมาจากปูไหม
จะผลักดันไหม
<laughs> ผมก็ไม่รู้ตอบไม่ได้
นึกไม่ออก ถามพี่เทลลี่มั่งค่ะเอ่อแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะกระแสว่ามีคนร้องเพลงเลียนแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยพอจะพึ่งพาอาศัยเขาได้ไหมคะ <laughs> อย่างพี่แอนนี่มีหลายคนเลย
ก็จริงๆแล้วสังคมทุกวันนี้ก็เป็นสังคมพฤติกรรมเลียนแบบอยู่แล้วนะโดยโดยปกติครับก็เห็นก็ผมก็สนุกดีไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ อืม <laughs> ก็คิดอะไรมากอืมค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีเกิดขึ้นเยอะนะคะอืมแล้วพี่แอดก็ไม่รู้สึกห่วงด้วยใช่ไหมคะว่ามันจะไม่มีแล้วถ้าหมดรุ่นพี่แอดรุ่นปูรุ่นใครไป
ไม่ห่วงครับเพราะผมคิดว่า คือเราจะไปมองเราจะไปสรุปว่าโอ้ถ้าไม่มีเราแล้วรับรองว่าเดินต่อไปกันไม่ได้เลย
อืมอืมค่ะ
ไม่ใช่คิดแบบนั้นไม่ถูก
ค่ะ
โลกไม่มีวันที่จะจะถึงทางตัน
ค่ะ
ถ้าถ้ามันตันน่ะมันไม่มีวันนี้หรอก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต้อง
เมื่อก่อนเนี่ยตอนเราเริ่มเข้ามาในวงการใหม่ๆยังเป็นเรายังต้องทำแผ่นเสียงกันเลยใช่ไหม
อืม
แผ่นเสียงไอ้ไอ้สปีดสามสิบสามอะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเรามีซีดีซึ่งแผ่นเล็กกว่ามากแล้วตอนนี้เรามีตั้มแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เรามีแค่ หัวสมองนิดเดียวเนี่ยฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจุเพลงเป็นเป็นแสนเพลงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเปลี่ยนไปไวมาก
อืม
เพราะฉะนั้น ไอ้วงดนตรีที่จะมาเป็นเพื่อชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบแบบเดียวกับที่เราเราเราเป็นอยู่นะ มันอาจจะแต่งตัว อะไรก็ไม่รู้อะ
อาจจะเวอร์ซาเช่มาก็ได้นะ
เอออะไรอะไรก็
แต่งแบบ president แต่งแบบ president
แต่งแต่งแบบ president นะดิ ชุดอะไรนะชุดอวกาศ
อวกาศ
พี่แอดคะถ้าอย่างนี้ของบ่าววีค่ะที่บอกเปรียบตัวพี่เหมือนดั่งขอนไม้ถ้าไม่คิดว่าเป็นเพื่อชีวิตแต่เป็นลูกทุ่งแบบเขาเนี่ยแต่มีความหมายมีคารมของเขาคมคายของเขาเนี่ยถือว่าได้ไหมคะ
อ่า อ่า ได้
ใครก็ได้ แค่แค่เขาร้องเพลงออกมาจากปากแล้วมันเป็นมันเป็นบทเพลงที่ทำให้ คนรู้สึกส่วนรวมรู้สึกว่าไอ้นี่มันใช่เลยอ่ะมันเป็นตัวแทนเขาเนี่ย ไม่จำเป็นเราต้องมา